มันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อัจฉริยานะครับ วันนี้มาประจำการทุกวันอังคารมาเริ่มกันที่เอมมี่มรกตมาช่องสาม
ค่ะ ค่ะ <coughs> ชัดแล้วนะคะ ร่วมงานกับทางช่องสามเป็นครั้งแรกสำหรับ <coughs> น้องเอมี่มรกตค่ะ จะประเดิมละครเรื่องแรกก็คือเรื่องปะการังสีดำของค่ายกันตนาเอเวอลูชั่นนะคะ รับบทเด่นในเรื่องก็คือเป็นผีปะการังค่ะ ซึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ยเจ้าตัวก็ได้มาเรียนดำน้ำร่วมกับพระเอกนางเอกของเรื่อง นั่นก็คือคุณแฟร์กันดลนะคะ แล้วก็คุณน้ำหวานจาก The Face Thailand สอง ค่ะซึ่งเรื่องนี้ส่วนใหญ่แล้วนักแสดงก็จะต้องถ่ายกันใต้น้ำกันเยอะนะคะ แล้วก็เจ้าตัวเองน้องเอมี่เนี่ยบอกว่าตื่นเต้นมากห่างหายจากการแสดงไปปีกว่า แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ได้มาร่วมงานกับช่องสามก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปใหญ่เลย ถามว่าเป็นนักนักแสดงอิสระมาสองปีแล้วนะคะ
คือจริงๆเนี่ยเธอร่วมงานได้กับทุกค่าย
ใช่ค่ะ
เป็นอิสระถูกไหมฮะ
เป็นอิสระมาสองปีแล้วค่ะแต่ว่า
เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามาร่วมเล่นให้กับทางช่องสามเราด้วย
ใช่ค่ะ ก็อยากหาอะไรท้าทายแล้วก็เปลี่ยนแปลงในชีวิตใหม่ๆ พร้อมกับฝากเนื้อฝากตัวเป็นน้องใหม่นักแสดงน้องใหม่ของช่องสามด้วยค่ะ ไปฟังเสียงเอมี่กันค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ มาเรียนดำน้ำค่ะ เพราะว่าในเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะอยู่ในน้ำเยอะค่ะ ละครเรื่องนี้เหรอคะถ้าได้รับบทนี้มิว่า มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะมันจำเป็นต้องเล่นค่ะ จริงๆมิว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกนะคะมิก็เป็นคนที่เป็นคนชอบเดินหน้า แล้วเวลาเดินหน้า เวลาเราเลือกอะไรสำหรับตัวเองแล้ว เป็นคนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ค่ะ แล้วก็แล้วก็แต่ แต่มิก็มิว่ามิก็ให้เกียรติทุกๆคนพอๆกันเท่าที่มิจะให้เกียรติได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องให้เกียรติตัวเองด้วย เวลาการทำงานหรือว่าผู้ร่วมงานเวลาเราอยากจะหาอะไรที่มันท้าทายหรืออะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ต้องเราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างยังไงในฐานะน้องใหม่ช่องสามนะคะมิก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ กับละครเรื่องปะการังสีดำค่ะ เป็นเรื่องที่ท้าทายสนุกและมิเชื่อว่าต้องเข้มข้น แล้วทุกคนต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะยังไงก็ฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รับบทสำคัญเลย
สำคัญเลยค่ะเป็นผีปะการัง
น้ำหวานจากเดอะเฟสก็เล่นด้วยเรื่องนี้
ใช่ค่ะ เป็นนางเอกเลยค่ะ
นะฮะ
ค่ะ